สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวจะมาเก็บผักออกเป็นบางส่วน เพราะว่าเดี๋ยวจะลงผักใหม่นะคะ เนี่ยจะเก็บผักนี้ออกรู้สึกว่าหนอนไปรบกวนเขาแล้วต้นนี้ ตรงนี้จะ ผักโตไม่เท่ากันเพราะว่าลงไม่พร้อมกันนะคะ เก็บขึ้นก่อนดูรากเขา ป ต้นประมาณนี้กำลังอร่อย กำลังโตเลย เราจะเก็บกล่องนี้ออกนะคะ เดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวจะเอาผักมาลงเพิ่ม เพราะว่า จะไม่มีที่ปลูกพอกลัวจะ ไม่พอนะคะ ก็เลยต้องเอาตรงนี้ออกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาไปล้างแล้วก็แช่เย็นไว้ แล้วค่อยเคลียร์ เคลียร์ออกทีละกล่อง ประมาณนี้กำลังอร่อยเลย หวานกรอบนะคะ เดี๋ยวจะเอาลงเพิ่ม โตประมาณนี้ก็ลงได้นะคะ ไม่ต้องรอให้โตเยอะก็ได้ ถ้วยปลูกก็เอาถ้วยปลูกอันเก่านะคะ ถ้าเขายังใช้ได้อยู่ก็จะใช้ จนกว่าจะแตก แตกหักใช้ไม่ได้ถึงจะทิ้งไป ยิ่งช่วงกินเจช่วงนี้ผักยิ่งแพง แพงมาก นี่แล้วก็ทยอยปลูกไว้ เอาไว้กินเอง เอาไว้ ใส่กล่องข้าวส่งนะคะ พูดถึงตัวประมาณนี้กำลังอร่อยเลยหวานมาก ไม่ขมหวานอร่อย เสร็จไปแล้วกรองหนึ่ง เดี๋ยวหาที่ปลูกต่อนะคะ <laughs> หาที่ปลูกต่อก่อนค่ะนี้ ว่าจะลงไว้ตรงไหนอีก ลงเสร็จแล้วนะคะ สองกล่อง เอ่อ กล่องนี้ แล้วก็กล่องนี้ ลงไว้สองกล่อง ส่วน ด้านนี้ก็ เอาไว้กินช่วงกินเจพอดีนะคะ แล้วก็ส่วนด้านนี้ ส่วนด้านนี้อีกเก้าวันก็น่าจะโตมากกว่านี้แล้ว น่าจะโตทันทำสลัด ส่งโรงพยาบาลนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะฉีดปุ๋ยทางใบให้เขาก่อน สวนผักน้อยๆของเราก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ค่อยๆทยอยทยอยเก็บกินเนาะ ปลูกผักไว้กินเองนะคะ ส่วนด้านโน้นก็เป็น ใบชะพู แดดร้อนใบเขาก็จะแห้งประมาณนี้นะคะ นี่แห้งเลย เดี๋ยวก็ ทยอยเก็บกิน ก็ค่อยทยอยเพาะปลูกไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตพาแซบด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ